สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับงานวันนี้ที่ครูให้ไปเนาะ ก็คือครูให้ไปเลือก สถานการณ์นะครับคำถาม ตามข้อสอบที่ครูให้นะครับก็คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น เพื่อให้เรียนไปค้นหาตัวบทตามประมวลกฎหมาย ครูขออนุญาตจบตัวอย่างนะครับข้อที่จริงที่ครู นำมาเป็นตัวอย่างก็คือเกิดจากการที่ นายนิดต้องการซื้อแจกันลายครามเพื่อเอาเข้าประกวด เป็นผลงานดีของประเทศนะครับจึงไปซื้อแจกันจากนายหน่อย นะครับนายหน่อยทราบ ว่าจะนายนิดต้องการซื้อจึงนำเอาแจกันเนี่ยไปขายให้แล้วก็รับประกันการันตีว่าได้เคยผ่านการประกวดมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ปรากฏว่าหลังจากที่เข้าประกวดเนี่ยทางคณะกรรมการประกวดก็ได้บอกว่า แจกันนี่มันมีตำหนิเนาะมัน มีการถูกซ่อมมาอย่างแนบเนียนมากจนทั้งไม่รู้ว่ามันเป็นการแตกมาก่อนนะครับ ดังนั้นนาย นิดจึงปฏิเสธการซื้อขายนะครับคือต้องการคืนแจกันเนาะ นะแต่ปรากฏว่าต่อมานายสิงห์ก็แอบอ้างว่าแจกันเนี่ยเป็นของตนที่ถูกขโมยมาพร้อมกับโชว์ภาพนะครับ ที่ตนได้ถ่ายคู่กันไว้อย่างนี้นะครับ ให้นักเรียนวินิจฉัยเนาะตามมาตรานี้ว่าใครถูกใครผิดนะครับเพราะฉะนั้น ประเด็นแรกคือครูต้องการให้พวกเราเนี่ยวิเคราะห์ว่าตัวนี้มันเข้ากับตัวบทอะไรนะครับ นักเรียนก็ต้องไปดูตัวบทว่าเรื่องการซื้อขายเนี่ยนะครับเนาะ นะครับ หรือไปดูตัวบทว่าเรื่องการรอนสิทธิ์หรือไม่นะครับถ้าสมมุติว่าพวกเรา กลุ่มหนึ่งนะครับได้นำเสนอว่ามันเข้าข่ายกับองค์ประกอบเรื่องของการซื้อขาย เรื่องของการส่งมอบทรัพย์สินที่ชำรุดตามมาตราที่ 472 ถ้าอย่างนี้นะครับนักเรียนก็จะได้คะแนนไปเลยนะครับ <coughs> อ้างมาตราถูกต้องก็แสดงว่า <coughs> ได้คะแนนไปเลย5คะแนนนะครับ และอ้างเหตุและผลทางกฎหมายเนาะนะครับว่าเหตุ ทางกฎหมายก็คือยกมาหมดเลยนะครับว่าทรัพย์สินเนี่ยมันเกิดจากการชำรุดที่ส่งมอบ นะครับให้คนที่ซื้อไปไม่สามารถจะใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินนั้นได้หรือมุ่งประโยชน์ ตามสัญญานั้นได้เช่นการซื้อขายว่า จะชนะการประกวดแน่ๆเพราะผ่านการแข่งขันมาแล้วแต่ปรากฏว่าทรัพย์สินเนี่ยมันทำชำรุดไม่สามารถจะชนะประกวดได้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนอ้างมาตราอย่างนี้เอาเหตุผลทางกฎหมายอย่างนี้แล้วเปรียบเทียบกับข้อเท็จจริงอย่างนี้นักเรียนก็จะได้อีก5คะแนนเนาะในกลุ่มของตัวเก่านะครับ แต่บังเอิญ มี กลุ่มอื่นเนาะไปวิเคราะห์ดูแล้วว่ามันมีเรื่องข้อเท็จจริงเพิ่มเข้ามาก็คือข้อเท็จจริงบอกว่า นะครับนายสิงห์ ได้มาแอบอ้าง อย่างนี้ครับว่าทรัพย์ แจกันนี้เป็นของตนเอง พร้อมกับแสดงภาพถ่ายนักเรียนคิดว่ามันต้องเข้าข่ายมาตราที่475ว่าด้วยเรื่องการรอนสิทธิ์นะครับ ที่บอกเหตุผลทางกฎหมายก็คือ คนที่คัดค้านอาจจะไม่ได้บอกเหตุผลทางกฎหมายก็ได้นะครับแต่อ้างมาตรานี้ก็ได้เนาะอ้างบอกว่าหากว่ามีบุคคลใดมาก่อกวนขัดสิทธิ์ของผู้ซื้อในอันที่จะครองทรัพย์สินของปกติสุขเพราะบุคคลผู้นั้นมีสิทธิ์เหนือทรัพย์สินที่ซื้อขายกันอยู่นั้นเวลานั้นก็ดีเพราะความผิดของผู้ขายก็ดีท่านว่าผู้ขายต้องรับผิดผลทางกฎหมายมีข้อเดียวก็คือผู้ขายต้องรับผิด ข้างบนเป็นเหตุข้างล่างจะเป็นผล ผลก็คือ การบังคับของกฎหมาย เนาะก็คือบทลงโทษทางแพ่งว่าใครแพ้ใครชนะนั่นเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเหตุจะเป็นอย่างนี้ผลก็เป็นอย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นข้อสอบที่ครูแยกให้แยกเหตุกับแยกผลเนี่ย บางคนทำถูกต้องนะฮะแต่บางคนทำผิดเนาะ มันมีวรรคอะไรมันมีวรรคหนึ่งวรรคสองก็ต้องระบุวรรค เอามาให้หมดเหตุผลทางกฎหมายที่มันพ่วงมา อันนี้คือพยายามฝึกให้พวกเราแยกเหตุและผลทางกฎหมายตามตัวบทได้เนาะ ในข้อสอบครั้งก่อนหน้าที่ส่งครูมาแล้ว13 ข้อนะ3 ข้อนะครับนะเดี๋ยวจะคืนสมุดให้เนาะ ถ้าใครค้านอย่างนี้ถ้ามันถูกนะนักเรียนก็จะได้อีกเพิ่มอีก5เอาไปเลย10 คะแนนคือค้านได้ถูกต้อง บังเอิญ มีบางคนตาดีมาก ไปเปิดดูมาตรา มันน่าจะประกอบมาตรา475บวกกับมาตรา479เพราะว่ามาตรา479บอกว่าถ้าทรัพย์สินซึ่งซื้อขายนั้นหลุดไปจากผู้ซื้อทั้งหมดหรือบางส่วน จากการรอนสิทธิ์ประกอบกัน เป็นเหตุให้เสื่อมราคาอย่างไงผู้ขายต้องรับผิดนั่นก็คือคุณหน่อยต้องรับผิดถ้าทรัพย์สินนั้นจะตกไปหลุดไปจากคนซื้อก็คือไป จากในนิดไปหานายสิงห์นายสิงห์เนี่ย ได้ถือครองเอาทรัพย์สินของ นายนิดที่ซื้อไปแล้วยึดเอาไว้เลยไม่ยอมเอาให้แจกันให้กับนายนิดและถือครองไว้เลยทำให้นายนิดไม่มีสิทธิ์ในการเข้าครอบครอง นายนิดก็สามารถจะไปฟ้องแย่งให้นายหน่อยซึ่งเป็นผู้ขายต้องรับผิดเพราะว่าถูกนายสิงห์ ได้ ขับยึดเอา แจกันโบราณไปตามมาตราที่479อย่างเงี้ยนักเรียนก็บอกว่ามันน่าจะประกอบมาตราที่475กับ479ดีนะว่าถ้านายสิงห์ได้เข้าไป ก่อกวนสิทธิ์ก็คือได้ไปถือครอง นะครับ ถ้าทั้งหมดทั้งมวลอย่างนี้นักเรียนค้านอีกกลุ่มนี้ก็จะได้อีก10คะแนน นะฮะค้านกันอันนี้คือบวกค้านของคนอื่นเนาะนะครับ แต่ถ้ามีคนที่สุดยอดของสุดยอดของนักกฎหมายที่เขาอ่านได้ถูกต้อง นะครับนักเรียนลองดูมาตราที่ 475 นะ คำว่าก่อกวนสิทธิ์ขัดสิทธิ์ของผู้อื่น นะครับ นะหากมีบุคคลใดมาก่อกวนสิทธิ์ของผู้ซื้ออันจะครองทรัพย์สินที่ปกติสุขแสดงว่าเป็นบุคคลภายนอกเนาะคือนายสิงห์มาก่อกวนสิทธิ์คือนายนิด กับนายหน่อย นายนิดเป็นคนซื้อนายหน่อยเป็นคนขาย เข้าข่ายองค์ประกอบอันนี้ นะครับเพราะผู้ นั้นมีสิทธิ์เหนือทรัพย์สินนั้นที่ถูกขโมยมานั้นก็ดีท่านว่า ในต้องขีดคำว่า ขายกันอยู่ซื้อขายกันอยู่ในเวลาที่ซื้อขาย ขีดว่าในเวลาที่ซื้อขาย นี่ เพราะฉะนั้นความหมายของการรอนสิทธิ์เนี่ย ต้องเกิดขึ้น ขณะที่ดำเนินการซื้อขาย กัน แต่ถามว่าเจกันนั้นน่ะมันซื้อขายกันเรียบร้อยหรือยังคำตอบคือมันซื้อมันขายไปแล้วก็คือ เจกันเนี่ยโอนกรรมสิทธิ์ไปให้กับนายนิดแล้วไม่ได้อยู่ในขณะการซื้อขาย ขณะนั้นคำว่ารอนสิทธิ์จะต้องรอนสิทธิ์ขณะที่กำลังจะซื้อกันน่ะ ครับกำลังที่จะซื้อกันเนี่ยดำเนินการยังไม่ซื้อยังไม่เสร็จเด็ดขาดเนาะยังไม่ได้โอนเสร็จเด็ดขาดก็มีคนนายสิงห์ถ้านายสิงห์โผล่มาขณะที่นายนิดกับนายหน่อยกำลังที่จะดำเนินการซื้อขายกันอย่างนี้ถึงจะเป็นการถูกต้องตามความหมายของขณะ ถ้าอย่างนี้เป็นการเข้าองค์ประกอบการรอนสิทธิ์ จึงไม่เข้าข่ายมาตรา 475 ไขค้านอย่างนี้ได้นะครับพอไม่เข้าข่าย 475 ไปปั๊บก็ไม่เข้าข่าย 479 เพราะ 479 เนี่ยนายสิงห์ยังไม่ได้ไปยึดเอาอะไรครับเจกันนั้นมาเลยเพียงแต่ว่าโชว์ภาพถ่ายแค่นั้นเอง เนาะ อย่างนี้ครับ ถ้าเพราะฉะนั้นสรุปเลยว่ามันเข้าข่ายองค์ประกอบคือข้อเดียวคือข้อมาตราที่ 472 คือนายนิดเนี่ยสามารถที่จะเรียกร้องให้นายหน่อยเนี่ยรับผิดชอบในส่วนที่ ทรัพย์สินที่ถูก ชำรุดได้เท่านั้นจะอ้างมาตรา 475 อีกเพิ่มเติมอีกไม่ได้อีกแล้วเพราะนั้นก็ตัดสินได้เพียงคือข้อเดียวคือใช้มาตรานี้ยังไงก็นายนิดก็ชนะแหละครับแต่ชนะตามมาตราที่ 472 เนาะ อันนี้ถ้าใครค้านอย่างนี้อีกรอบหนึ่งครูให้ไปเลย เยี่ยมมากคือวิเคราะห์ได้ดีมาก20เลย รอบคอบดีมาก แต่ ถ้าใคร ค้านถามว่า2 ข้อนี้ผิดไหมก็อนุโลมให้ได้ให้คะแนนได้อยู่เพราะถือว่าไม่ได้อ่านกฎหมายแค่บทเดียวแต่วิเคราะห์ตัวบทหลายบทเนาะโอเคนะครับ ครับแล้วเจอกันในคาบครับ